ชาวลัคนาราศีธนูสวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องเรียนดวงกับบรมครูโหรพัฒนาพัฒนศิริ โดยฉัตรลูกอาจารย์พัฒนานะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษค่ะ เพราะเราจะพูดถึงการที่ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายจากราศีเมถุนไปสถิตณราศีกรกฎได้ตำแหน่งมหาอุจในวันที่ 2 ตุลาคม 2568 เวลา 19:50 น.และจะอยู่ถึงวันที่ 23 ธันวาคม 2568 เวลา 7:36 น.เท่ากับอยู่เกือบ 3 เดือนค่ะ ในทางโหราศาสตร์ดาวพฤหัสบดีเป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคดี สติปัญญา การขยายตัว และความเจริญรุ่งเรือง ดาวพฤหัสบดีมีพลังในการยกระดับทุกสิ่งให้ยิ่งใหญ่และสมบูรณ์แบบ ดังนั้นเมื่อโคจรยกย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่เหมาะสม ก็จะนำพาความมั่งคั่งและโอกาสดีๆมาสู่ชีวิต และโดยเฉพาะอย่างยิ่งราศีกรกฎเป็นจระราศีเป็นราศีแม่ธาตุ ดังนั้นการที่ดาวพฤหัสบดีสถิตอยู่ในราศีนี้ ก็จะยิ่งส่งผลแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในช่วงวันที่ 2 ตุลาคมถึง 23 ธันวาคม 2568 ดาวพฤหัสบดีราชาแห่งโชคลาภโคจรเข้าสู่เรือนมรณะของท่าน และอยู่ในตำแหน่งมหาอุจที่ทรงพลังที่สุดค่ะ เรือนมรณะคือศูนย์กลางของการเปลี่ยนแปลง การเกิดใหม่ เงินของผู้อื่น มรดก ความลึกลับ และการปฏิบัติทางจิตวิญญาณ เมื่อดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งมหาอุจโคจรมาสถิตณเรือนนี้ ชาวลัคนาราศีธนูจะได้สัมผัสกับการได้รับทรัพย์สินจากแหล่งที่ไม่คาดคิด ได้รับประโยชน์ในธุรกิจที่เกี่ยวกับการจากไปและได้ช่วยเหลือผู้คน เรามาค่อยๆไล่เรียงกันนะคะ เรื่องแรกที่เด่นชัดก็คือชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับมรดก ได้รับสินสมรสหรือว่ามีกรรมสิทธิ์ในพินัยกรรมค่ะ ทั้งนี้ฉัตรเข้าใจว่าหลายท่านก็จะรู้สึกไม่ดีไม่ได้อยากรับทรัพย์สินแบบนี้นะคะ แต่ฉัตรก็ขอพูดในแง่มุมของหลักวิชาการ ก็ขอว่าไปตามตำรานะคะ คือในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูมีเกณฑ์จะได้รับสิทธิ์ต่างๆ รวมถึงได้รับสิทธิ์ในที่ดินนะคะ ได้รับเครื่องประดับของมีค่าซึ่งเป็นมรดกนะคะ หรือบางท่านก็จะได้รับสิทธิ์ใน ผลประโยชน์จากบริษัทจากธุรกิจหรือว่าได้หุ้นของผู้ที่จากไปค่ะนอกจากนี้ในด้านการงานอาชีพนะคะชาวลัคนาราศีธนูก็จะได้รับประโยชน์ในกิจการในธุรกิจที่เกี่ยวกับการจากไปค่ะอย่างเช่นเรื่องของการประกันชีวิตถ้าหากว่าท่านทำอาชีพในด้านนี้นะคะก็จะมีลูกค้าที่ไว้วางใจแล้วก็ยินดีที่จะซื้อประกันจากท่านเพราะว่าตัวท่านเองก็เป็นที่ปรึกษาด้านการวางแผนประกันที่มีความรู้เป็นผู้มีความน่าเชื่อถือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการให้คำแนะนำการประเมินต่างๆหรือถ้าหากว่าท่านทำธุรกิจที่เกี่ยวกับงานสีดำท่านก็จะได้รับความไว้วางใจจากลูกค้านะคะคือท่านมีความครบวงจรและที่สำคัญก็คือมีความใส่ใจเข้าใจถึงหัวอกของผู้ที่มาติดต่อมาดีลกับท่าน นอกจากนี้ชาวลัคนาราศีธนูก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จและได้รับผลประโยชน์จากคนเจ็บคนป่วยนะคะเช่นถ้าหากว่าท่านทำงานในสายสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นแพทย์เป็นพยาบาลหรือผู้ที่ดูแลสุขภาพท่านก็จะมีความเมตตามีความสามารถพิเศษในการรักษารวมถึงถ้าหากว่าท่านเป็นนักจิตวิทยานะคะหรือว่าเป็นที่ปรึกษาที่ช่วยเหลือผู้ป่วยก็จะประสบความสำเร็จรวมถึงถ้าท่านเป็นนักสังคมสงเคราะห์นะคะหรือว่าทำงานในสถานคุ้มครองทำงานช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสก็จะได้รับการสนับสนุนอย่างดีมากค่ะรวมไปถึงในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูจะมีความสำเร็จในการวิจัยหรือในงานที่ต้องใช้ความลับนะคะอย่างเช่นการซุ่มทำงานให้กับธุรกิจให้กับองค์กรที่ต้องรักษาความลับทางธุรกิจท่านก็จะประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมค่ะนอกจากนี้เรือนมรณะก็เป็นเรือนแห่งความลึกลับและการปฏิบัติทางจิตวิญญาณดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ไม่เปิดเผยนะคะอย่างเช่นท่านสามารถจะ พัฒนาจิตใจนะคะ ศึกษาพระธรรมคำสอน มีการปฏิบัติทางศาสนาอย่างลึกซึ้ง การศึกษาธรรมะขั้นสูง หรือว่าการศึกษาปรัชญาก็จะช่วยให้ท่านเข้าใจชีวิตในมิติที่ลึกซึ้งขึ้น รวมถึงถ้าหากว่าท่านได้พัฒนาความรู้ในด้านนี้จนถึงขั้นเป็นครูสอนการทำสมาธิหรือการทำวิปัสสนาก็จะประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับจากผู้ที่มาเรียนรู้ค่ะ คือการที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมหาอุจเนี่ยก็จะทำให้ทุกสิ่งที่ฉัตรกล่าวมาเนี่ยจะเพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มพลังมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นมรดกและทรัพย์สินที่ท่านได้รับก็จะมีมูลค่าสูงกว่าที่ท่านคาดไว้ รายได้จากธุรกิจที่เกี่ยวกับการจากไปจะมั่นคงและมีความต่อเนื่อง รวมไปถึงความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นจะโดดเด่นได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง การพัฒนาทางจิตวิญญาณจะลึกซึ้งและเกิดผลจริงค่ะ ดังนั้นฉัตรขออนุญาตฝากคำแนะนำสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมหาอุจและอยู่ในเรือนมรณะ ท่านน่าจะได้ตรวจสอบสิทธิในมรดกในเรื่องของการประกันภัยรวมถึงเอกสารทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะใช้โอกาสนี้ในการจัดทำพินัยกรรมของตนเองเป็นการวางแผนสำหรับอนาคตค่ะ รวมถึงในเรื่องธุรกิจนะคะ ก็ขอให้พิจารณาธุรกิจที่เกี่ยวกับการจากไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ รวมถึง ให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือผู้อื่น และเริ่มพัฒนาตนเองในด้านจิตวิญญาณค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอให้อย่าหลงไหลไปในเรื่องลึกลับจนขาดการใช้เหตุผล ขอให้รักษาสมดุลระหว่างการพัฒนาจิตใจกับการใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ ฉันมั่นใจว่าชาวลัคนาราศีธนูจะได้ใช้ช่วงเวลานี้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้งค่ะ และนอกจากพลังของดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งมหาอุจแล้ว สิ่งที่เราน่าจะได้นำมาพิจารณาอีกอย่างหนึ่งคือ ความสัมพันธ์ของดาวพฤหัสบดีกับดาวในพื้นดวงกำเนิดของท่านที่ตั้งรับอยู่ในราศีกรกฎค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวอาทิตย์ตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสโคจรมาพบกับดาวอาทิตย์ นี่คือคู่ปัญญาแห่งความสำเร็จค่ะ จะเหมือนกับท่านได้กำลังเสริม จิตใจจะสบายและมั่นใจในทุกการตัดสินใจ งานที่ท่านดำเนินการจะราบรื่นและประสบความสำเร็จเหนือความคาดหมาย เป็นจังหวะที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเริ่มโครงการใหญ่หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญของชีวิต เพราะปัญญาและการตัดสินใจของท่านจะแม่นยำและนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวจันทร์ตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสโคจรมาพบกับดาวจันทร์ อาจจะมีความขัดแย้งในเรื่องของความรู้สึกกับเหตุผลค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นจังหวะที่ท่านจะได้พิสูจน์ความสามารถของตนเองนะคะ หากมีข้อพิพาทหรือมีเรื่องที่ต้องชี้แจง ท่านจะสามารถชนะได้ด้วยหลักเหตุผลและความจริง ความสำเร็จที่ได้จะมีค่ายิ่งกว่า เพราะผ่านการทดสอบมาแล้วค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวอังคารตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสมาพบกับดาวอังคารเรียกว่าเป็นคู่ปัญญานะคะ การรวมตัวกันของดาวพฤหัสบดีกับดาวอังคารจะทำให้ท่านมีความคิดที่เฉียบแหลม มีความกล้าหาญในการลงมือทำ แต่ก็ต้องระวังการพูดจาที่อาจจะแรงเกินไป ซึ่งถ้าหากว่าเราใช้พลังนี้ในทางสร้างสรรค์ ก็จะช่วยให้ท่านผลักดันโครงการต่างๆให้สำเร็จได้อย่างรวดเร็ว และระมัดระวังหลีกเลี่ยงการโต้เถียงที่ไม่จำเป็นค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวพุธตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสโคจรมาพบกับดาวพุธเป็นคู่โชคลาภจากการสื่อสารค่ะ ท่านจะได้ใช้ความรู้ใช้ทักษะการสื่อสาร การเขียน การพูด การประชาสัมพันธ์ หรือการทำธุรกิจที่เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารจะเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ ข้อมูลที่ท่านได้รับจะมีค่าและสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ ทั้งในเรื่องการเรียนรู้และการสร้างรายได้ กรณีที่ท่านมีดาวพฤหัสบดีตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาพบกับดาวพฤหัสเดิม เป็นจังหวะที่สติปัญญาของท่านจะเฉียบแหลมที่สุดค่ะ ความสำเร็จจะมาอย่างต่อเนื่อง ท่านจะเป็นที่ปรึกษาที่คนอื่นเชื่อถือและขอคำแนะนำ กรณีที่ท่านมีดาวศุกร์ตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาพบกับดาวศุกร์เดิม เป็นจังหวะที่ดาวพฤหัสจะนำพาทั้งโชคลาภและความรักมาสู่ท่านค่ะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องความรัก หรือว่าได้พบเนื้อคู่ที่เหมาะสม รวมทั้งรายได้จากงานที่เกี่ยวกับศิลปะเกี่ยวกับความงามหรือการบันเทิงจะเพิ่มขึ้น รวมทั้งความสัมพันธ์ในครอบครัวจะอบอุ่นและมีความสุข ท่านมีเกณฑ์จะได้รับของขวัญหรือความช่วยเหลือที่มีค่าจากคนใกล้ชิดค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวเสาร์ตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาพบกับดาวเสาร์เดิม เรียกว่าเป็นคู่เปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าหากว่าท่านรู้สึกว่าชีวิตเริ่มซ้ำซากหรือว่าอยู่ที่เดิมไม่ได้ การมาของดาวพฤหัสจะเป็นพลังผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ เช่นท่านอาจจะได้ย้ายบ้าน ย้ายงาน หรือว่าเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไปในทิศทางที่ดีกว่าเดิม อย่าฝืนยึดติดกับสิ่งเดิมนะคะ เพราะการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้จะนำพาความเจริญก้าวหน้ามาให้กับท่านค่ะ กรณีที่ท่านมีพระราหูตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาพบกับพระราหูเดิม นี่คือคู่แห่งความคิดที่แหวกแนวค่ะ ท่านจะมีความคิดที่สร้างสรรค์ มีเกณฑ์จะได้เงินจากช่องทางที่ไม่ธรรมดา แต่ก็ต้องระวังการลงทุนที่อาจจะดูเสี่ยงจนเกินไปนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องดูแลสุขภาพระบบทางเดินอาหารให้ดี หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ปลอดภัยหรือว่าการรับประทานอาหารที่ไม่เป็นเวลาค่ะ กรณีที่ท่านมีดาวพระเกตุตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาพบกับดาวพระเกตุเดิม สัญชาตญาณและการรับรู้ของท่านจะแม่นยำมาก ท่านสามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งที่ผู้อื่นมองไม่เห็น ท่านจะเข้าใจธรรมชาติแท้จริงของคนหรือสถานการณ์ต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง ท่านจะมีความแม่นยำในการประเมินสถานการณ์หรือการตัดสินใจเรื่องสำคัญ ซึ่งอาจจะพัฒนาความสามารถทางจิตวิญญาณหรือมีความเข้าใจในปรัชญาชีวิตที่ลึกลับ เป็นจังหวะที่เหมาะสำหรับการศึกษาวิชาที่ลึกซึ้งหรือว่าการปฏิบัติสมาธิค่ะ และกรณีที่ท่านมีดาวมฤตยูตั้งรับ เมื่อดาวพฤหัสจรมาพบกับดาวมฤตยูเดิม นี่คือคู่แห่งพลังแห่งลางสังหรณ์และการรับรู้ค่ะ ท่านจะมีลางสังหรณ์ที่แข็งแกร่งและแม่นยำเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้น ท่านสามารถสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง และมีความไวในการรับรู้โอกาสหรือสิ่งที่อาจเป็นอันตราย ท่านสามารถใช้พลังนี้ในการตัดสินใจเรื่องสำคัญของชีวิต เตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงได้อย่างทันท่วงที รวมทั้งให้คำแนะนำที่ถูกต้องแก่ผู้อื่นค่ะ ทั้งนี้การเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างดาวต่างๆ จะช่วยให้ท่านใช้พลังของดาวพฤหัสได้อย่างเต็มที่ และใช้ข้อมูลนี้ในการเตรียมตัวและวางแผนอย่างเหมาะสมค่ะ สุดท้ายนี้ฉัตรขอกราบอวยพรให้ท่านได้รับพลังอันศักดิ์สิทธิ์และเป็นมงคลจากดาวพฤหัสบดีนะคะ ขอให้ดาวราชาแห่งปัญญาและโชคลาภประทานพรอันยิ่งใหญ่นำความรู้แห่งสัจธรรม ปัญญาที่เฉียบแหลม ความร่ำรวยและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของท่านและครอบครัว ขอให้ท่านได้รับความสุขสมบูรณ์ในทุกมิติ ทั้งร่างกาย จิตใจ และจิตวิญญาณ ขอให้ครอบครัวของท่านมีความกลมเกลียว มีความสุข มีความอบอุ่น ขอให้การงานและธุรกิจของท่านเจริญก้าวหน้าและประสบความสำเร็จในทุกย่างก้าว ขอให้พลังแห่งดาวพฤหัสบดี คุ้มครองและประทานพรให้ท่านตลอดช่วงเวลานี้ และขยายออกไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองที่ยั่งยืนตลอดไปค่ะ และหากท่านสนใจดูดวงชะตาส่วนตัวเพื่อเรียนรู้เส้นทางชีวิตของท่านอย่างลึกซึ้ง ต้องการดูฤกษ์สำหรับเหตุการณ์สำคัญในชีวิต หรือมีความสนใจจะศึกษาวิชาโหราศาสตร์ วิชาฤกษ์มงคล สามารถติดต่อฉัตรได้เลยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ